สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนทำกิจกรรมที่ 9 นะคะ เป็นการสังเกตแนวการเคลื่อนที่ของแสงนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะมีการทดลอง ในเรื่องของการเคลื่อนที่ของแสงนะคะ มาดูปัญหาในกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือ แสงจากหลอดไฟฟ้านะคะ เคลื่อนที่ในลักษณะใดนะคะ นักเรียนเขียนปัญหาลงก่อนนะคะลูก แสงจากหลอดไฟฟ้า เคลื่อนที่ในลักษณะใดนะคะ มาดูนะคะขั้นตอนในการทดลองกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะมี 1 นะคะ ให้นักเรียนใช้ปลายดินสอ เจาะรูรอบๆกล่องกระดาษนะคะ โดยขยายให้รูมีขนาดใหญ่เท่ากันกับดินสอนะคะ 2 ให้นักเรียนนำกล่องกระดาษที่นักเรียนเจาะรูไว้แล้วนะคะ มาครอบหลอดไฟที่เปิดอยู่ แล้วปิดประตูหน้าต่างและปิดหลอดไฟในห้องทุกดวงนะคะ จากนั้นสังเกตแสง จากหลอดไฟฟ้าที่ผ่าน รูที่เจาะไว้นะคะ ข้อที่ 3 ให้นักเรียนวาดภาพสิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็น และเขียนลูกศรแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงนะคะ ให้นักเรียนนำไม้บรรทัดออกมาเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทำแบบบันทึกผลเลยนะคะ บันทึกผลนะคะ ตามขั้นตอนที่ เขาให้นักเรียนทำนะคะ ก็คือใช้ปลายดินสอเจาะรูกล่องใช่ไหมคะ รูปแรกให้นักเรียนวาดรูปกล่องนะคะ กล่องกระดาษก่อนนะคะ นักเรียนวาดใส่ในแบบฝึกหัดของนักเรียนเลยนะคะลูก รูปกล่องกระดาษกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ รูปที่1ก็จะเป็นรูปกล่องกระดาษเจาะใช่ไหมคะคุณครูก็เลยวาดรูปวงกลมเหมือนกับ การใช้ดินสอนะคะ เจาะกล่องกระดาษนะคะลูกทำเป็นจุดวงกลมไว้นะคะ พอเสร็จแล้วนักเรียนจะนำกล่องที่นักเรียน ใช้ปลายดินสอเจาะรูนะคะ ไปครอบกับหลอดไฟใช่ไหมคะ พอนักเรียนครอบกับหลอดไฟเสร็จแล้วนักเรียนก็จะได้รูปภาพนี้ออกมานะคะ วาดกล่องอีกครั้งหนึ่ง พอเราครอบกับหลอดไฟเสร็จแล้วให้เราปิดหน้าต่างห้อง ปิดไฟใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนสังเกตว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรใช่ไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่า มีแสงไฟนะคะออกจาก อะไรคะลูก ออกจากกล่องที่ตรงบริเวณเราเจาะรูใช่ไหมคะ ออกจากกล่องบริเวณที่เจาะรู ทำวงกลมเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับภาพแรกนะคะลูก เสร็จแล้วให้นักเรียนทำลูกศรนะคะ ขีดออกมาก็คือเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ของแสงนะคะ ขีดออกมาบริเวณรอบๆกล่องนะคะ ใช้ไม้บรรทัดขีด ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครขีดตรงๆนักเรียนก็สามารถใช้มือของนักเรียนขีดได้เลยค่ะ มันจะสังเกตได้ว่าแสงเคลื่อนที่ไปได้ในทุกทิศทางเลยนะคะ ข้อนี้ที่เราเคยเรียนเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ อันนี้คุณครูมาย้อนกลับเพื่อที่จะให้นักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ บันทึกผลเสร็จแล้วต่อมาหน้าที่ 41 นะคะ จะเป็นสรุปนะคะ ข้อนี้นะคะ กิจกรรมนี้นักเรียนจะสามารถสรุปได้ว่าแสงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงในทุกทิศทางนะคะ แล้วก็เคลื่อนที่เป็นแนวตรงนะคะ เขียนลงไปตามคุณครูได้เลยนะคะ แสงเคลื่อนที่ จากแหล่งกำเนิดนะคะ แสงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดแสงในทุกทิศทางนะคะ และเคลื่อนที่เป็นอะไรคะลูก เก่งมากๆเลยค่ะ และเคลื่อนที่เป็นแนว ตรงนะคะ ต่อมาเป็นคำถามประกอบกิจกรรมที่นักเรียนทำนี้นะคะเขาถามว่ากิจกรรมนี้มีสิ่งใดเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ นักเรียนในการทดลองนะคะ คุณครูใช้อะไรคะลูกในการ เป็นแหล่งกำเนิดแสงคะ หลอดอะไรเอ่ย หลอดไฟนะคะ หลอดไฟฟ้านะคะ หลอดไฟฟ้า ต่อมาลำแสงที่สังเกตเห็นอยู่ในทิศทางใดนะคะ ลำแสงที่เราใช้ลูกศรชี้นะคะอยู่ในทิศทางใดคุณครูบอกแล้วว่าแสงเคลื่อนที่ได้ทุกทิศทางใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นลำแสงที่นักเรียนเห็นนะคะก็จะอยู่ในทุกทิศทางนะคะ ลำแสงที่สังเกตนะคะ อยู่ในทุกทิศทาง รอบหลอดไฟนะคะ ต่อมาในหัวข้อที่3เขาถามว่าแนวการเคลื่อนที่ของแสงออกจากหลอดไฟฟ้าเป็นอย่างไร แนวทางการเคลื่อนที่ของแสงเขาบอกว่าเคลื่อนที่เป็นแนวอะไรคะลูกเหมือนกับที่เราสรุปเคลื่อนที่ในแนวตรงใช่ไหมคะ แนวการเคลื่อนที่ก็คือเคลื่อนที่ แนวการเคลื่อนที่นะคะ เป็นแนวตรงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบในการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ